มีอะไรดีมาบอก งานแสดงช้างสุรินทร์ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดขายตั๋วขายบัตรของเรา
Ba do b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 a
250 ได้อะไรบ้างรีวิวอันนี้คืออย่างแรก
do
ว้าวเลย
ba do ba
เลยนะ ข้าวดอกมะลิ 105 น้ำ แล้วก็ลูกอมน้ำเปล่า เราก็ได้กระเป๋าผ้าหนึ่งกระเป๋าเลย
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 ba do ba do ba do
ปิดแล้วนะคะทุกคนรุ่นนี้30,000
พระนเรศวรมหาราช มหาวีรกรรม ยุทธหัตถี
การแสดงจบลงแล้วทุกคนแล้วเราจะมาจัดอันดับว่าเราชอบการแสดงไหนที่สุด
ชอบฟุตบอลที่สุด เพราะว่าคนพากย์เนี่ยก็คือแบบพากย์มันมากแล้วเห็นแบบลีลาการเตะของน้องช้าง
ชอบตอนแสดงพระนเรศวรแสดงถึงความเป็นคน
หนูชอบตอนประมูลภาพนะทุกคน ตอนที่น้องๆแบบแสดงความสามารถวาดภาพชุดบาสเกตบอลอ่ะแล้วเขาก็มาประมูลภาพที่หลังอ่ะ
ได้นะคะ ปีหน้าภายประมาณเดือนพฤศจิกายนค่ะ แล้วจะมีงานดีๆ แบบนี้อีกครั้งค่ะสำหรับวันนี้
เจอกัน EP หน้านะ บ๊ายบาย